สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเราจะไปดูปลานะคะ
เราจะไปดูปลานะคะ
โอเค
ไปเอาเหรียญไปใส่
แล้วทางเดินอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่าง 110 บาท
อันนี้ที่เราเคยไปอ่ะ แต่ว่าเองไปไหมอ่ะ
มี 10 บาทมี20 บาท
ก็เคยไง ก็แม่บอกว่าให้อาหารปลาที่เราเคยมา
ตอนที่เรามาน้ำมันเยอะ
ก็ต้องไปสองคน
มาตี้เนาะมา อันนี้ไม่มีมั้ง อันนี้10 บาท
ไป
อาจารย์หยอดเตือนหยอด เนี่ยหยอดเนี่ย
หยอดเลย หยอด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  อันนี้มันต้องใช้แบงค์อ่ะเนี่ยมันต้องใช้แบงค์อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะให้อาหารปลากันจ้า
เยอะมาก
ไป ไปลูกไป
ไปเลย
<laughs> ไปทางนี้ลูก เนาะ
รอคนก่อน
เอาดีๆป่ะ
อ่ะ
นี่ไง จะไป
โอ้
ก็เห็นปลาแล้ว
วันนี้น้องปูนจะมาให้อาหารปลาจ้าอ่ะลงลูก บุ้ย ตอนที่น้องปูนมาตอนนั้นน้ำมันล้นนี่เลยเนี่ยถึงนี่เลย ตอนที่เรามาดูน้ำกันน่ะ
ใช่ ก็เจอปลาด้วย แต่วันนี้พี่กระซินไม่ไป
โอนโอนโอ้
ไปไหนลูก
โอ้
เห็น นี่ไงปลาตัวใหญ่มาก
มางี้ลูกมางี้ นู่น เฮ้ยเสียวไม้ นี่จ้าทุกคนปลาถวาย ให้ตรงไหนลูก
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายอยู่ลูกถ่ายอยู่ อ่ะน้องปูนให้ที่
เดี๋ยว
ตักมาใกล้ๆตักมาใกล้ๆลูก
เดินต่อยอด
เออ นอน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  ฮะ
เฮ้ยมีคนถามด้วย
เฮ้ยทำไมปลามันแย่งอ่ะ
ปูนมาดูสีขาวนี่ เห็นเปล่า
เฮ้ยมันตัวอะไรวะ
ปลาไหลเผือก
ฮะอะไรเหรอ
ปลาไหลเผือก
เอ้ย ปลาถวายเผือก
ปลาไหลเผือก
เนี่ยมาให้ฝั่งนี้อยู่ เห็นไม่ใช้ทัพพีแล้วติดใช้มือเลย ไปหนึ่งสองให้เลย
ปลาถวาย
เย้เจอแล้ว ตัวใหญ่มาก อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มากอ่ะที่มันอยู่กับปลาสวายอ่ะ
ปลาสวายใหญ่เลย
เมื่อกี้ตัวสีขาวคืออะไรอ่ะ
เต้นมาใกล้ๆสิไปยืนอะไรตะไกลเลยล่ะลูก มันไม่กระโดดมาละนอนโยนไปตะไกลเลย
ว้าวสนุกอ่ะ
เอามาใกล้ๆสิลูกอ่ะ
แม่ที่หลังเรียกใครมานะแม่
อ่ะให้ เวียง
ไม่ใช่ทัพพีเป็น
โอ้โหเนี่ยอย่างกับปลาฉลามเลย
ใช่ปลาสวายอยู่ไหนอะแม่
เนี่ยก็เนี่ยปลาสวายอะลูก
โอ้โหทำไมอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่อะ
มันกินหนูได้เลยนะเนี่ย
พี่จะให้ทัพพี
ขอหน่อย
ทุกคน
กินเลยปลา
เนี่ยด
เฮ้ยนี่ไง
ู ปลาสวายเผือก
เอา นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือปลาสวายเผือก มากินหนู
คุณผู้ชมคุณผู้ชม
ลองมาดูตรงนี้บ้างนะคะไปดู
Wow.
โอ้โหเป็นกองเลยแม่ ปลาสวายเผือกอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
ทำไมอีกตัวหนึ่งถึงหน้าปีล่ะ
เอาอ้วน ทัพพีนี่
เอาตักสิลูก
อร่อยไหมปลา
อร่อยไหม
ปลาจะตอบได้ไงล่ะ ไปนู่นละ
<laughs> อร่อยไหมปลา
นู่นก็มี
ระวังตกรูนะ อร่อยไหมปลา
อร่อยไหมปลา แม่แล้วหนูไปให้ฝั่งนู้นก่อนนะ
โอ้โห
ไปทุกฝั่ง
ไปทำไมตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยหนูเจอปลาแล้วแม่ หนูเจอปลาแล้ว
เยอะจริงๆเลยทุกคน
ไม่ต้องไปตรงนี้หรอกถ้าเจอปลา
คนจ้าดูปลานี่ทุกคน นี่ โอ้โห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 
แล้วหนูจะเรียกปลา
เนาะอะ
อ้าว
ใหญ่มาก
เอาสักตัวไหม ไม่ได้ปลาวัด โน้ระวังตกรูนะ เยอะจริงๆเลยคุณผู้ชม อากาศแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนนี่จ้าแม่น้ำเจ้าพระยา อันนั้น เนาะฝั่งถนนวัด
กำลังจะหาถ่ายรูปอยู่
บรมธาตุ อะไรนะ
TikTok น่าจะมี
จ้ะ นู่น สะพานแม่น้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า ถ่าย TikTok เหรอลูก
ใช่
สะพานข้ามแม่น้ำไปจังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ
เดี๋ยวจะไปถ่าย
เดี๋ยวล่วงน้ำนะ
ทีละ5 บาทอ่ะ
ทีละ5 บาท
เพราะมันหยอด10 บาทไม่ได้
มาให้ทางนี้ลูก ฮะ
ไม่เคยถ่าย TikTok อ่ะ เต็มถังเลย
เออ
โดดงับ ถูกแล้วละเสียบป่ะ
นั่น
เสียบไปฝั่งนี้ ไม่ต้องไปกันละ อุ้ย
ไหน
โน่นไอ้ไหลเผือก
นี่ไงไอ้ไหลเผือก
เอ้ยไหวเผือก
จะไหวป้าไปกิน
เหมือนมันไม่มีตา
เอาไปไป บ้า
ตาดำสีเหลืองหมดเลย
โอ้ย เฮ้ยทำไมปลาตัวหนึ่งตัวใหญ่มากอ่ะ
หลายคนอยู่นู่น นกก็หาอาหาร
เปียขาหมดไอ้บ้า วายเปียกน้ำหมด กินอาหารปลาเหรอแล้วหนูให้ไปเม็ดหนึ่ง
โน่นนะเยอะแยะ
โอ้ย
นั่นตักให้หก
เผือกมาไหนเผือกแล้ว
เราจะให้อาหารปลานะคะ ไปเลยสุดธรรมชาติ แม่ทำไมอีกตัวหนึ่งปลาตัวใหญ่มาก
หมดแม่
อิ่มไหมตาถามปลาติ
อิ่มไหมปลา
อืม นู่นไอ้หวายเผือกอยู่นู่น
ปลามันชอบกินเด็กนะระวังนะ
เมื่อกี้หนูเจอปลา
ปลาไม่ให้กินเด็กอ่ะ
เมื่อกี้หนูเจอปลาขาวด้วยนี่ไงมันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้หนูเห็นนะปลาตัวสีขาวๆอ่ะ
โอ้ยถ่ายรูปนะ